สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับคุณวณิชขออภัยค่ะ กับคุณธริกาแก้วขาว และดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
ค่ะไปดูที่ข่าวเด่นประจำวันค่ะ ชาวอุบลเดินทางเข้ามาเที่ยวชมงานกาชาดและงานปีใหม่ ต่างร่วมชิงรางวัลที่ร้านกาชาดกันอย่างคึกคักค่ะ ทางด้านสวนสัตว์อุบลค่ะนำสัตว์มาจัดแสดงให้เด็กๆได้ชมอย่างใกล้ชิดในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะแถลงข่าวโครงการผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้ในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ชาวอุบลราชธานีที่เข้าเที่ยวชมงานกาชาดและงานปีใหม่ ต่างร่วมชิงรางวัลนะคะ ที่ร้านกาชาดอย่างคึกคักค่ะ โดยมีรางวัลรถจักรยานยนต์พร้อมรถจักรยาน ตู้เย็นโทรทัศน์และก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ให้ได้ลุ้นรางวัลทุกชั่วโมง วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ร้านกาชาดภายในงานปีใหม่และงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมออกร้านเพื่อหารายได้ช่วยกิจกรรมสาธารณกุศลของจังหวัดและเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีอีกทั้งเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมซื้อสลากกาชาดแล้วชิงของรางวัล โดยมีของรางวัลที่ได้รับการสนับสนุนจากการจัดงานวันรวมน้ำใจ จังหวัดอุบลราชธานี เช่นจักรยานตู้เย็นทีวีพัดลม หม้อหุงข้าวไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าผ้าห่มกันหนาว และสิ่งของอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ที่มาเที่ยวชมงานกันอย่าง อย่างมากค่ะ ต่างร่วมกันซื้อสลากกาชาดโดยเฉพาะในการจัดงานช่วงนาทีทอง ร่วมลุ้นรางวัล ซึ่งผู้มาเที่ยวงานต่างร่วมซื้อสลากและลุ้นรางวัลกันอย่างคึกคัก นอกจากร้านกาชาดนี้นะคะ ยังมีรางวัลสัมมนาคุณสลากกาชาด ซึ่งจะจับรางวัลในคืนวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีรางวัลที่ หนึ่ง เป็นรถยนต์เก๋ง หนึ่ง คัน รางวัลที่ สอง รถยนต์ปิกอัพ หนึ่ง คัน รางวัลที่ สาม รถจักรยานยนต์ ห้า คัน รางวัลที่ สี่ โทรศัพท์ แอล ซี ดี ขนาด สามสิบสอง นิ้ว สามสิบ เครื่อง รางวัลที่ ห้า ตู้เย็นจำนวน สี่สิบ เครื่องและรางวัลที่ หก ค่ะ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าจำนวน สองร้อย รางวัล ซึ่งขอจึงขอเชิญชวนประชาชนเที่ยวชมงานปีใหม่ และงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยามได้ร่วมลุ้นรางวัลที่ร้านกาชาดที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่าค่ะ ซึ่งตั้งแต่บัดนี้นะคะไปจนถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทั่วกันค่ะ
สวนสัตว์อุบลราชธานีนำสัตว์มาจัดแสดงให้เด็กๆได้ชมอย่างใกล้ชิดต้อนรับเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ นายสัตวแพทย์วันชัยตันวัฒนะ ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีกล่าวว่า สวนสัตว์อุบลราชธานีองค์กรสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีการจัดสถานที่ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจัดส่วนแสดงสัตว์ต่างๆให้เด็กได้ชมอย่างใกล้ชิด แบ่งออกเป็นส่วนแสดงสัตว์กีบไทยที่มีทั้งเก้งละมั่ง เนื้อทรายและกวางป่า ส่วนแสดงสัตว์กีบต่างประเทศอาทิ กวางซิก้า แบล็กบัค และบาราซิง โซนตระกูลนักล่าอาทิสิงโตเสือโคร่งขาว สิงโตขาว และเสือโคร่งไซบีเรีย ซึ่งเป็นเสือโคร่งพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด โซนสัตว์แอฟริกาอาทิ นกกระจอกเทศ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวของผู้ปกครองและเด็ก สวนสัตว์อุบลราชธานีตั้งอยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติดงฟ้าหวน หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ไร่ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวจังหวัด สิบสอง กิโลเมตร ความโดดเด่นของสวนสัตว์อุบลเป็น Jungle Park คือการนำสวนสัตว์เข้ามาผสมผสานกับความสมบูรณ์ของป่าไม้ภายในพื้นที่ รวมถึงใช้การอนุรักษ์และหาประโยชน์จากสภาพพื้นป่าแบบระมัดระวังและรอบคอบ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นป่าและลดการทำลายทรัพยากร สภาพพื้นที่ให้เดิมมากที่สุด อีกทั้งยังเป็นแหล่งอนุรักษ์ต้นยางนากว่า สามร้อย ต้น ซึ่งเป็นพันไม้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี
โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวโครงการผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ลานไซโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี พระครูจิตวิสุทธิญาณคุณเจ้าวาดวัดชัยมงคล นายภูลสวัสดิ์โหตระไวยสยะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีนายณรงค์ศักดิ์ครุพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมตัวแทนคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน และตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวโครงการผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนทั้งนี้โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีและคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน มีความประสงค์ที่จะพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้แสวงหาความสนใจของตนเองเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการเรียนรู้เป็นคนดีเป็นคนเก่ง และมีความสุขในการเรียน ซึ่งจะทำให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังนั้นทางโรงเรียนกีฬาจึงได้เสนอขอโครงการผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาขึ้น เพื่อนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนเกิดการพัฒนาขีดความสามารถได้อย่างเต็มศักยภาพ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวหาดคูเดื่อพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณหาดคูเดื่อ ตำบลจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีอีกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุด โดยมีบรรดาเจ้าของร้านกำลังทำการสร้างเพิงเพื่อจอดรถ และเป็นที่พักอาศัย พร้อมกับการขายอาหารเครื่องดื่มให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวกับครอบครัวในช่วงเทศกาลปีใหม่ นางเพ็ญใจช่างธรรมอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของร้านอาหารได้กล่าวว่าในช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนของการปรับปรุงสถานที่จอดรถลูกค้าและทำที่พักอาศัยเนื่องจากตนต้องนอนอยู่ที่ร้านเป็นประจำเพื่อดูแลทรัพย์สิน ซึ่งที่ผ่านมานั้นตนและครอบครัวได้ทำการขนย้ายขึ้นลงเป็นประจำทุกปีในช่วงที่น้ำท่วม ทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการสร้างที่พักใหม่ทุกปี ปีละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท จึงอยากให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่หาดคูเดื่อในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ สำหรับในช่วงนี้ในวันธรรมดาขายได้เล็กน้อย และจะขายดีในช่วงวันหยุดราชการ ซึ่งตนคาดว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้น่าจะมีลูกค้ามาเที่ยวที่หาดคูเดื่อเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมดีขึ้น สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมีการเปลี่ยนแปลง ประชาชนมีการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น การค้าขายส่วนใหญ่ก็เริ่มดีขึ้นกว่าเดิมมากพอสมควร
สองหนุ่มอุบลลุยป่าภูจองนายอยหวังล่าหมูป่าค่ะทำอาหารฉลองปีใหม่แต่กลับไม่เป็นดังที่คิด หนุ่มน้อยคว้าลูกซองยิงใส่พุ่มไม้ไหวคาดเป็นหมูป่าแต่พอไปดูค่ะเจอศพเพื่อนรุ่นเดียวที่ถูกยิงดับคาที่ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจโทอดุลดาวโหนสารวัตรใหญ่สภ.ห้วยข่า อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้เข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ด้านทิศตะวันออกบ้านคำบาก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากนายหนูการพวงจันทร์อายุ ยี่สิบห้า ปี ชาวอุบลราชธานีเข้าแจ้งความต่อเจ้าที่ตำรวจสภ.ห้วยข่าว่าเป็นคนยิงเพื่อนจนเสียชีวิต ขณะเข้าไปล่าหมูป่าในพื้นที่ดังกล่าว ภายหลังเจ้าที่นำกำลังไปตรวจสอบแล้วพบศพ นายทองใส เชียงพิลาอายุ สามสิบแปด ปี ชาวบ้าน บ้านคำแสนสุขหมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลห้วยขาม อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี สภาพศพนอนคว่ำหน้า อยู่บนทางเดินภายในป่ามีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองที่บริเวณหน้าอกและลำตัวหนึ่งนัด ใกล้กันกับพบอายุอาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกวางอยู่ โดยที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้ จึงเก็บปืนลูกซองรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน และนำศพออกมาชันสูตรยังโรงพยาบาลในตัวจังหวัด จากการสอบสวนนายหนูการให้การรับสารภาพว่าได้เข้าไปล่าหมูป่าช่วงเกิดเหตุตนเองไม่เห็นผู้เสียชีวิต แต่มองเห็นพุ่มไม้ไหวไกลๆค่ะ จึงคิดว่าเป็นหมูป่า ขวาปืนลูกซองยาวที่เตรียมมายิงใส่ทันทีหนึ่งนัด หลังจากนั้นก็ได้เดินเข้าไปดูปรากฏว่ากระสุนกลับไปถูกนายทองใสเสียชีวิตค่ะที่หลังเกิดเหตุไม่คิดไม่ได้คิดหลบหนีรีบเดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าว เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและพกพาอาวุธปืนเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สภาพอากาศที่จังหวัดอุบลราชธานีเริ่มหนาวเย็นลงทำให้ผาชนะใดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบ นาที ที่ป่าดงนาทามในเขตอุทยานผาแต้ม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ในช่วงนี้ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเที่ยวชมธรรมชาติ และสัมผัสสภาพอากาศหนาวเย็น โดยเฉพาะที่บริเวณผาชนะใด ซึ่งเป็นจุดที่เห็นตะวันก่อนใครในสยาม โดยดวงตะวันจะขึ้นบริเวณเหนือเทือกเขาของประเทศลาวด้านล่าง เป็นแม่น้ำโขง ยาวตามแนวเทือกเขามีความสวยงามมีหมอกเคลื่อนผ่านเหนือแม่น้ำโขง และภูเขา เมื่อมองจากบริเวณหน้าผาชนะใดจะมีความสวยงามมาก ขณะที่บรรดานักท่องเที่ยวต่างนำกล้องถ่ายภาพไปบันทึกภาพเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันเป็นจำนวนมาก ขณะที่สภาพอากาศที่จังหวัดอุบลราชธานีขณะนี้หนาวเย็นและมีฟ้าหลัวตลอดทั้งวัน เหมาะกับการเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รายงานสภาพอากาศของภาคอีสานในช่วงนี้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า จนทำให้มีน้ำค้างจำนวนมากติดอยู่ที่ใบหญ้าจำนวนมาก แต่ยังไม่หนาวเย็นถึงขั้นแม่คะนิ้ง ส่วนในตอนกลางวันจะมีฟ้าหลัวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส ประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรง โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กเล็ก รวมทั้งผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ ควรที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษ
จังหวัดอุบลราชธานีหนาวต่อเนื่องค่ะทำให้หมวกไหมพรมขายดีอีกอาชีพทำเงินให้ชาวบ้านในช่วงหน้าหนาวนี้ค่ะ ภายหลังจากพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่มีอากาศที่หนาวเย็นในช่วงเช้าค่ะวัดได้ สิบสี่ องศาเซลเซียสส่งผลให้การจำหน่ายเครื่องนุ่งห่มกันหนาวต่างๆขายดีสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่นำเครื่องนุ่งห่มกันหนาวมาวางจำหน่ายให้ประชาชนเลือกซื้อนำไปสวมใส่เพื่อบรรเทาอากาศที่หนาวเย็น แม่บรรยายสุดสิงห์อายุ หกสิบเอ็ด ปีเจ้าของร้านขายหมวกไหมพรมให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าภายในร้านของตนขายหลายอย่างอาทิเช่นมุ้ง เต็นท์พรมปูพื้นเปลแต่ในช่วงฤดูหนาวและช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะสินค้าที่ขายดีคือหมวกไหมพรมผ้าพันคอซึ่งทางร้านจะรับสินค้ามาจากกรุงเทพมหานครเริ่มต้นในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทมีสินค้าหลากหลายแบบค่ะหลากหลายสไตล์ทั้งหมวกรูปสัตว์น่ารักหลายชนิดผลไม้สีสันสดใส และหมวกสไตล์เกาหลีที่ไว้คอยบริการลูกค้าที่สัญจรผ่านไปมาริมถนนเส้นรอบเมืองหน้าแมคโครร้านที่สองเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาซึ่งในแต่ละวันที่ร้านได้รับความสนใจจากประชาชนมาเลือกซื้อบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะส่งผลให้แม่ค้ามีรายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อวันสำหรับประชาชนที่สนใจกำลังมองหาแฟชั่นหมวกไหมพรมเพื่อเตรียมใส่ต้อนรับฤดูหนาวนะคะทั้งสีสันหวานๆสไตล์สาวน่ารักหรือว่าหมวกทรงแปลกตาสามารถแวะซื้อได้ที่ร้านแม่บรรยายเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด สอง ห้า ค่ะ ช่วงนี้มาติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาท ส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท กระเทียมราคากิโลกรัมละหกสิบห้าบาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท
ไปติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีอากาศหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่อ อำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใด อำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบสามนาที
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ
ด้วยรัฐบาลประกาศใช้กฎหมายการกลับไปใช้สิทธิ์ในบำเหน็จบำนาญตามพรบบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้ข้าราชการซึ่งเป็นสมาชิกกบข.ผู้รับบำนาญและทหารกองหนุนมีเบี้ยหวัดซึ่งเคยเป็นสมาชิกกบข.โดยสมัครใจ สามารถแสดงความประสงค์กลับไปใช้สิทธิ์ในบำเหน็จบำนาญตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขอเชิญชวน ผู้ที่มีจิตกุศลร่วมบริจาคทุนทรัพย์ อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ในโครงการเติมฝันปันรักครั้งที่เจ็ด ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนร่วมงานปีใหม่และงานกาชาด จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า ทั้งนี้เพื่อหารายได้ช่วยกิจการสาธารณกุศล กิจการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และให้ประชาชนได้ร่วมงานเฉลิมฉลองปีใหม่
ช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวดีๆจากกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ
หลายคนอาจคิดว่าการเกษียณยังเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่จริงๆ แล้วการเตรียมความพร้อมเพื่อวัยเกษียณเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนตั้งแต่เราอายุยังน้อย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายในช่วงเกษียณให้เพียงพอ ต้องมีเวลาให้เราสามารถออมเงินได้เพียงพอ การเริ่มต้นแต่เนิ่นๆทำให้เรามีระยะเวลาในการออมเงินที่ยาวขึ้น ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินหลายรูปแบบที่จะช่วยให้เรามีเงินบำนาญสำหรับการเกษียณอย่างต่อเนื่อง ตามระยะเวลาที่ระบุไว้ การเลือกผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษียณที่สอดคล้องกับความต้องการด้านการออม ด้วยรูปแบบประกันบำนาญที่มีความยืดหยุ่นตามช่วงเวลา จะช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงที่เรามีความพร้อมด้านการเงินไม่เท่ากัน ให้เราพร้อมใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีความสุข เริ่มวางแผนเกษียณให้พร้อมได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อชีวิตที่มีความสุขในอนาคต ด้วย บี แอล เอ พร้อมเกษียณ จากกรุงเทพประกันชีวิต ประกันบำนาญที่ช่วยเตรียมความพร้อม ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างที่คุณกำหนดเองได้ ซื้อง่ายๆเป็นยูนิต ครั้งละกี่ยูนิตก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ พร้อมมั่นใจ รับบำนาญสูงสุด ยี่สิบหก ปี และสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ตามที่กรมสรรพากรกำหนด ยิ่งซื้อเร็วยิ่งคุ้ม ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อตัวแทนประกันชีวิต และที่ปรึกษาการเงินกรุงเทพประกันชีวิต โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 กรุงเทพประกันชีวิต
ท้ายข่าววันนี้ค่ะขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวดาและติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม และติดตามชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้อีกสองช่องทางค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮักอุบล ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี อุบลค่ะ
วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ